เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ผมโง่มากที่ซื้อตู้เย็นสีขาว สองหมื่นห้าพัน บาท แทนที่จะซื้อสีดำ สองหมื่นแปดพัน บาท วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุดในชีวิต วันนั้นผมเคยคิดว่าตู้เย็น สอง ตัวรุ่นเดียวกันสีขาว สองหมื่นห้าพัน สีดำ สองหมื่นแปดพัน ผมคิดว่าโง่จริงที่จะเสียเงินเพิ่ม สามพัน แค่เลือกสี ก็เลยเลือกซื้อสีขาว หก เดือนผ่านไปเพื่อนมาบ้านถาม นี่ตู้เย็นรุ่นประหยัดเหรอ ผมตอบว่าไม่ นี่รุ่นพรีเมียมเลยนะ แต่เลือกสีขาวเพราะประหยัดกว่า เขาเลยหัวเราะแล้วบอกว่า อ๋อ เข้าใจแล้วประหยัดกันนะทำให้ผมรู้สึกแย่มาก ผมเลยไปหาข้อมูล พบว่า iPhone สีดำขายดีที่สุด Tesla สีดำค่าขายต่อสูงสุด อย่างงานวิจัย เอ็ม ไอ ที บอกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คนเชื่อสีดำเพราะเท่ากับดูพรีเมียม และไปดูบ้านเพื่อนรวย สาม หลัง เครื่องใช้ไฟฟ้าสีดำทั้งหมด ผมเข้าใจแล้วว่าเราไม่ได้ซื้อแค่เครื่องใช้ไฟฟ้า เราซื้อสถานะสีดำด้วย แม้ไม่ได้ทำให้เครื่องดีกว่า แต่ทำให้ภาพลักษณ์ดูดีกว่า ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีดำหมดแล้ว และใช่ แขกที่มาบ้านมองผมต่างไปจริง ๆ แล้วคุณล่ะ เลือกสีดำหรือสีขาว คอมเมนต์มาบอกเหตุผลหน่อย